ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแม้เมืองจะมากมีมนแต่ผู้คนก็ต้องมีอาชีพมีรายได้และมีงานทำนะ <laughs> จะบอกให้สุพรรณบุรี
บ้านท่าเสด็จตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัด
สุพรรณบุรี
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรี
ใครชอบอะไร
เราส่งเสริมทางนั้น
ส่งเสริมทางนั้น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีตระหนักดีถึงเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตความเป็นอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบตลอดเวลาดังนั้นเมื่อพบเจอสิ่งดีๆที่ไหนก็จะเอาไปขยายผลให้กับผู้คนในที่อื่นๆ
เรียนรู้การจัดการ
เช่นเดียวกับพื้นที่นี้บ้านท่าเสด็จตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อก่อนเป็นสวนนกแต่ปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ปลูกผำพืชโปรตีนสูงมีการปลูกผักสวนครัวด้วยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพทำนาข้าวสีชมพูและทำข้าวกข43ข้าวน้ำตาลต่ำ
ต้องมีการบริหารจัดการเข้ามาด้วยมีฝ่ายขายฝ่ายผลิตแยกหน้าที่กัน
แปรรูปผำเป็นอาหารหลากหลายเช่นใส่ผสมกับขนมอบกรอบใส่ไข่เจียวใส่ในน้ำยาขนมจีน
เป็น future food เห็ดแครงแมลงผำรัฐบาลส่งเสริม
สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วที่ตำบล
สระแก้ว
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สุพรรณบุรี
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าคนหนึ่งคิดคนหนึ่งต่อยอดและอีกคนหนึ่งเอาไปขยายผลส่งเสริมขอรับ
เสียงพวกเราเหน่อ
แต่เนออินเตอร์แม่นบอ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณรวยจนไม่พูดแต่มาดูพื้นฐานอาชีพที่มั่นคงกันดีกว่าบ้านท่าเสด็จตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลก